สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะครับ กับตัวละครใหม่ล่าสุด เออ ไหนมา
俺が食い止める。
อืม
さっさと気をためろ。
จาก
死ぬなよベジータ。
ภาคจอมมารบูนะครับ นี่ โกคูสามนะครับ กับเบจิต้านะครับ สอง
しめだ。
สลับตัวนะครับ อืม
えろ。
โคตรเท่ผมบอกเลย ไอ้สองตัวเนี้ย อืม โดนขึ้นเตา ดูเขาสู้ไปครับ
俺が食い止める。さっさと気をためろ。
อือหือ
頼むぜ。
行くか。
นี่สลับตัวครับ เป็นเบจิต้า อืม รับตีนไป อืม รับตีนจอ รับตีนบูไปครับ รับตีนบูไป เออ ลิ้นพันแล้ว ยิงครับ อืม แล้วก็เปลี่ยนเป็นโกคูใช่ไหม ยังไม่เปลี่ยน นี่เปลี่ยนเป็นโกคูแล้วครับ รวบ รวบรวมพลังเสร็จแล้ว ปล่อยขึ้นเตา อืม ตูม เรียบร้อย อ่า ผมบอกแล้วรูปอาร์ตโคตรสวยตัวเนี้ย Legendary Finish
よし、
นี่
待たせちまって
อืม
すまなかったな、ベジータ。
อืม
次はないからな。
ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> อ่า นะครับ นี่นะผมรูปอาร์ต อืม มันเท่มาก อ่า นี่ตู้กาชานะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกัน นี่นะผมตู้กาชานะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปดูตัวละครในตู้กันนะครับ ใครที่เล่นอยู่ที่บ้านนะครับ ยังไม่ได้เปิดเพลงนะ ไปเปิดเพลงซะนะครับ แล้วก็เข้ามาสุ่มตู้ ตู้นี้นะครับ โอ้โห เพราะว่า โอ้โห พอเข้ามาในตู้นี้แล้วเนี่ย คือเพลงอ่ะ มันมีเพลงที่คลาสสิกมากนะครับ เปิดระหว่างที่เนี่ยเราอยู่ในตู้กาชานะครับ โอ้โห ขึ้นมานี่ผมขนลุกเลย ที่มันร้องอะไรโตคีนี่อ่ะ เออ นั่นแหละ โอ้โห แม่งเอ้ย เป็นอีกหนึ่งเพลงที่คลาสสิกนะครับ อืม แต่ผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ก็มันจะทำนองประมาณเนี้ย <laughs> นะครับ โตคีนี่โกอิโนเวป้าอะไรนะ เออ โอ้โห แม่งแบบ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ยิ้มอ่ะ ยิ้มเลย เออ นะครับ โอเค นะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวละครในตู้กันดีกว่า อ่ะ นะครับ สำหรับเพลงนี่ ผมชอบมากนะ <laughs> โอ้โห นะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่า รูปอาร์ตนะครับ รูปอาร์ตแม่งสวยมาก โอ้ ก็คือเป็นตัวเดียวกันเนาะกับของด็อกคันนะครับ ของด็อกคันมันจะเป็นตัวครบรอบ แปด ปีนะครับ แต่อันนี้ก็มาเป็นตัว Legend Limited ของเมษานะ แล้วก็นี่น่าจะเป็นท่า แอล เอฟ นะ ใช่ไหม กดดูได้นะ เดี๋ยวรอสักครู่ นี่นะครับ กดดูท่า แอล เอฟ สักหน่อย ก็เป็นขึ้นเต่านะครับ ของโกคูที่รวบรวมพลังเสร็จแล้วนะ ระหว่างที่ปล่อยให้ป๋าเบไปรับตีนบูนะครับ อ่า นี่เป็นไซเบแมนนะ อ่า ประมาณนี้นะถ้า แอล เอฟ
待たせちまって
โอเค
すまなかったな、ベジータ。
ดูอีกรอบนะ ตอนเปิดคลิปก็ดูไปแล้วรอบนึง
次はないからな。
อืม นะครับผม อ่า แต่ถ้าเป็นของตัวเอ่อดราก้อนบอลด็อกคันเนี่ย มันจะเป็นตัวแปดปีนะครบรอบแปดปี แล้วก็ของด็อกคันมันจะแปลงเป็นไอ้นี่ได้อีกรอบนึง แปลงเป็น เอ่อโกคูที่รวบรวมบอลกิงกีอ่ะ เออ แล้วก็โยนใส่บู แต่ว่าอันนี้แปลงไม่ได้นะครับ อ่ะ รูป art แม่งเท่มาก แล้วก็คูณ เอ่อ ไอเศษมันอ่ะพันสองร้อยนะ ก็เปิดตัวหนึ่งก็ได้ไปเลยสามดาวนะครับ อ่า แล้วก็นี่เป็นข้างตู้นะครับ โกคูสี่เบจิต้าสี่ โอ้โห รูป art แม่งคนละเรื่องเลยว่ะ art นี้แม่งสวยสวยสวยมากเลย สวยสวยกว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้ดูธรรมดาไปเลย <laughs> ก็ตัวนี้ผมมีแล้วนะครับ ตอนเขาเป็นตัวหน้าตู้ผมเปิดได้ไปแล้ว อ่า บาดัก อันนี้ก็มีนะ ผมมีหมดแล้วอ่ะ เออ จิต้าลิง โกคูสี่ มูเด็กนะครับ โหข้างตู้นี่ผมแบบไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยอยากได้เลย <laughs> อ่ะ เห็นชินฮังนะครับ มีแล้ว บูตัวนี้ยังไม่มีนะครับ ไอตัวไอโกคูตัวนี้น่าจะมีแล้วมั้ง นะ มีแล้ว มีแล้ว โอ้โห อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ดาวทะลุโลกไปแล้ว อ่า นี่ด้วยนะ นี่ก็ดาวทะลุโลกไปแล้ว โอเค หลักๆนะครับ ที่ผมอยากได้ที่สุดก็แน่นอนหน้าตู้ ใครมั่งไม่อยากได้ตัวใหม่นะครับ โอ้โห แม่ง แล้วอาร์ตแม่งเท่มากเลยอะโอเค เดี๋ยวมาดู rate กันก่อนนะครับ มัน มันน่าจะศูนย์จุดเท่าไหร่วะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไปกด exchange ทำไมวะ กดผิด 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 อย่าพึ่ง เออ เดี๋ยวมาดู นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า นะ เออ หน้าตู้ เอ่อ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ สำหรับ เอ่อ แอล เอฟ ข้างตู้ Sparking ธรรมดา ศูนย์จุดห้า โอเค ตัว เอ็กซ์ ตี ไม่ต้องไปดูมันหรอก ช่าง ช่างแม่ง นะครับ ก็ step step หนึ่ง สามร้อยนะครับ สอง ห้าร้อย สาม เจ็ดร้อย สี่ หนึ่งพัน ห้า หนึ่งพัน แล้วก็หกฟรีนะ ก็เหมือนกับตู้ทั่วๆไป แล้วก็จะได้เหรียญอันนี้นะครับ เอาไปแลกตั๋วนะครับ เอาไปแลกตั๋ว โอเค แล้วก็สำหรับใครที่ เอ่อ เพชรไม่พอนะครับ อยากจะข้ามก็แนะ แนะนำว่าให้ดองยาวๆไปจนถึงครบรอบห้าปีเลย เพราะว่าห้าปีรู้สึกจะเดือนหน้ามั้ง ครบรอบห้าปีก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะแบ่งเป็นสาม part เหมือนเดิม สาม part ก็คือมาสามตัวนั่นแหละนะ ก็ดองเพชรกันมาเยอะๆนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าน่าจะเก็บเพชรไม่ทันห้าปี เพราะผมคิดว่าครบรอบห้าปีเนี่ยของน่าจะเด็ดกว่านี้ ตัวละครน่าจะเด็ดกว่านี้แน่นอนนะครับ โอเค ส่วนสำหรับคลิปนี้ผมมีอยู่ หมื่นสองพัน ถามว่าจะเปิดหมดไหม แน่นอนครับช่องผมไม่ได้เหมือนช่องคนอื่น ไม่ทุ่มเปิด เปิดพอเป็นวิธี ไม่ออกก็รอให้มันเป็นหลังตู้ก็ได้ แล้วค่อยมาเอาตอนนั้นนะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ถามว่าอยากได้ไหม อยากได้ แต่ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไร โอเค มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม สามร้อยแรก ไป อืม แบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบเนี้ยข้ามเลย <laughs> ข้ามเลย เอ้ย ไม่มีอะไรนะครับ อืม ไม่มีอะไร โอเคห้าร้อยไปครับ
おめえを
อย่างรวดเร็วเอ้ยมาได้ลุ้นหน่อยขอลุ้นนะ ไปเป็นไซย่า บาดักมาช่วยไม่มา
オラの全力
โบลี่ออก ไม่ออก <laughs> มาลุ้น แตกครับผมเออ มาห้าตัวครับ Legend Limited
様が
หมดแล้วมั้ง เฮ้ยได้บาดักมาอีกตัวว่ะ แต่ก็ไม่ได้จำเป็นเลย โอเค กดกลับนะครับต่อไปจะเป็น step สามนะ มา ลุยกันต่อครับ
オラが相手だ。
เขาเรียกว่าไปแบบรวดเร็ว ถ้าบาดักออกนี่ทุกอย่างจบนะบาดักออกไหม บาดัก ไม่มา บาดักออกนี่
全
ทุกอย่างจบนะครับ ไม่น่ามีอะไรนะผมว่า
お前の
ขอข้ามเลย ไม่มีนะหมายเลขเท่าไหร่วะ หมายเลขสิบสามไหมตัวนี้ โอเคนะครับ step ต่อไปจะ หนึ่งพัน ละนะครับก็จะใช้ หนึ่งพัน เพชรแล้วก็จะมี Extreme ทุกตัวขึ้นไปนะ
おめえを
โอ้ยเถาไปไปมามาหลอกหรือเปล่า บาดักออกทุกอย่างจบบาดัก ไม่ออก โบลี่ก็ได้มาให้พอได้ลุ้นหน่อย ไม่เจอโบลี่นานละไม่มาด้วย อืม โอ้ยอันนี้ ไม่น่ามีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไรนะ Extreme ครับ จะมีอะไรไหม Fake Out เป็น Legend
もうお前は。
Legend จิ๊บ เฮ้ยมันเกลือจังวะเฮ้ย เฮ้ยเพิ่ง step สี่อย่าเพิ่งบ่นเกลือ <laughs> นะครับไปต่อครับ โอเคสิบตัวไม่มีอะไรเลย ขยะล้วน อ่ะ ต่อไปก็อีกพันเหมือนเดิม นะครับผม รวดเร็วครับรวดเร็ว ทำไมผมรู้สึกว่าท้องฟ้ามันเงียบๆวะ อยากให้เป็นขั้วโลกมั่งอะ บาดักไม่ออกเลย
オラの全力
โอ้โหแม่ง เกลือยับยับนะเนี่ย
やべ。
วิทย์มาช่วยไหม
ここからが
โอ้เงียบกิ๊บครับอย่างนี้
やっ。
อย่างนี้เงียบกิ๊บครับผมบอกเลย
お前の力。
โอ้ตายแล้ว ผมโคตรอยากได้อะ <laughs> ไอตัวนี้อยากได้มากเลยแม่งเท่นะครับ
ちょっとお遊び。
หรือมันจะไม่มีอะไรเลยวะ อ่าเฟกเฟกโอเค
相手が誰であろう。
โอ้โห มีแล้วอ่ะ คือถ้าเป็นจอมมารบูแม่งจะไม่โกรธเลยนะ เป็นเทนชินฮังตัวออสตาครับ อืม ตัวนี้ผมตอนนั้นเปิดเท่าไหร่วะ ยี่สิบมั้ง แล้วก็ได้ โอเค รอบฟรีนะครับ มาดูว่าจะได้ไหมนะ
おめえはオラに勝てねえ。
เออ น่าสนใจ น่าสนใจ แบบนี้น่าสนใจ จะหลอกกันหรือเปล่า จะหลอกหรือเปล่า ออกนี่ปิดคลิปเลยครับ จบแล้ว อืม ชนะด้วยวะ
だらしない。
เลเจนด์ โอ้โห ไม่ออกยากเลยกัน Legend Limited
あ少しは。
ไม่มาครับ ไม่มา เฮ้ย อือหือ เฟกเอาอีกรอบ เอ้ย จึ๊บ อ่ะ เจ็บปวดเหลือเกิน โอเค โอ้ย เดี๋ยวเปิดวนอีกรอบนะครับ ไม่ออกก็ ไม่ออกช่างแม่งเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมกดออกจากเกมก่อน นะ แล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับผม
ドラゴンボールレジェンズ。
มาครับทุกคน เข้าใหม่ของจริงครับ ตั้งแต่หน้าเกมนี่แหละ มา อ่ะ โหลดไป โหลดไป อ่ะ เดี๋ยวตัดไปตรงตู้กาชาเลยนะครับ มา อยู่หน้าตู้แล้ว เดี๋ยวเปิดวนอีกรอบนะครับ ไม่ออกก็ช่างแม่งละ <laughs> โอเค ไป มา อย่า อย่าเงียบกันเลย คือช่วงหลังๆมาผมมีความรู้สึกว่าเกมแม่งเกลือขึ้นเยอะนะ ขนาดข้างตู้มันยังไม่มาเลย เอาบอลกิงกีครับ ไป เหมือนเกมมันปรับเรทเนาะ ให้มันออกยากขึ้นอะไรเงี้ย แอล เอฟ ไม่ออกยากชิบหายเลยตอนเนี้ย
トリオで全
อ่ะ สปาร์กิ้งธรรมดา มาไหม
任せ戦いは
จะมาไหม
本気で。
โอ้โห มาแต่นะ ลาเวนเดอร์นะ โอเค เจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยไป เออ
オラが相手だ。
อืม เงียบ เงียบกิ๊บ ออกเข้าใหม่ไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> เฮ้ย โอ้นึกว่าบาดักมาช่วยไม่ใช่เหรอ คือถ้ามัน คือถ้าบาดักออกหรือไม่ว่า หรือไม่ก็ทั้งโยนดาบลงมานี่คือ ปิดคลิปได้เลยนะครับ ตัวใหม่แน่นอน เออ ทั้งกับบาดักมานี่ปิดคลิปได้เลยครับ อืม โอ้ย เหมือนมันแหลกๆไหม หรือคนมันเปิดเยอะวะเอาเฟกเอาไป โอ้
こうなった。
ไม่แม้ไม่แม้แต่ Legend Limited ข้างตู้อะ จริงๆนะไม่ได้อยากได้นะแต่ข้างตู้แม่งก็ไม่มา <laughs> โอ้โหเกลือมาก โอเคครับ เออผมจะเปิดอีก สองพัน สุดท้ายนะ แล้วก็รอบฟรีแล้วก็พอละ ไม่อยากเปิดเยอะ คือถ้ามันออกอ่ะ มันออกมาแล้วครับ
俺にやらせろ
อ้าวเบจิต้ามาช่วย นะครับ คือไม่ออกก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ยังไงก็
これで終わりだ。
ผมต้องเก็บเพชรเผื่อห้าปีด้วย เออ จะเก็บไม่ทันนะครับ อ่าเบจิต้ามาช่วยแบบนี้
俺の
ถ้าเบจิต้ามาช่วยมันน่าจะการันตีแค่ sparking นะ ไม่ได้การันตี ตัวใหม่หรืออะไรนะ
完全に
อืมไล่ค้างมาพ่อออก พ่อออกมาช่วยก็ได้ลูกไปเลยครับแม่งเอ้ย หัวจะปวด ขอข้ามไหมขอข้ามไหมเผื่อได้ ไม่มีอะไรเลย โอ้โห ดีแล้วที่ข้าม อ่าพันสุดท้ายนะครับ โอ้โหแต่ละตัวนี่ดาวแบบเต็มแล้ว อ่ะเฮาเซอร์ มา พันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอบฟรีเนาะ แล้วก็เอาเหรียญไปแลกตั๋ว แล้วก็พอละ
おめえはオラに
เฮ้ย จงออก จงออก ท้องฟ้าคือดูแม่งไม่น่าออกมากเลย บาดัก ไม่มา
オラの
เป็น โบลี่อ่ะ มาไหม ไม่มา เกลือมากเลย โบลงโบลี่ก็ไม่ออก โอ้ชนะอะไรแบบนี้มันไม่น่าจะได้อะไรนะครับ อืม ไม่น่าได้อะไร
任せてもらう。
เอาเฟกไป อือหือดิสโป้ ไม่มีให้ได้ลุ้นเลยนะเนี่ย เกลือมาก เกลือน่าเกลียดมาก เกลือน่าเกลียดมาก เฮ้ยเจ้า
今度の俺はちょっ
โอ้โกคูสี่เป็นใครไปแล้ว โอ้โห ทุกคน โอ้คลิปนี้เกลือจริง แอล เอฟ ไม่มาสักตัว โอ้โห อ่ะ รอบฟรีครับ สุดท้ายละ
オラに勝てねえ。
โอ้โห มาครับ อืม ไป
オラの全力だ。
ชาร์จ ชาร์จ ชาร์จแล้ว คืนเต่าโบลี่ออก ไม่ออก รับหม้ออีก
何この
เป็นตัวละครที่ว้าวมากนะ แต่ผมเปิดไม่ออกเลย <laughs> โอ้โหเอ้ย ไม่ออกแม้แต่ ไม่มีแม้แต่ Legend Limited ข้างตู้อ่ะ โอ้โห อือหือ
覚悟はいい。
ทุกคน
ここからが。
มีใครเกลือเท่าผมไหมเนี่ย อยากรู้อ่ะ โอ้ อื้อหือ บอกเลยว่าคลิปนี้เจ๊งครับ ไม่น่าจะมีใครเกลือเท่านี้แล้ว หรือเกลือกว่านี้วะ นะครับ เพราะแค่ Sparking มัน มันคือมันเกลือมากนะ ถ้ามาแค่ Sparking เนี่ย อ๋อ นี่เหรียญได้เก้าแล้วครับ เดี๋ยวต้องเปิดอีกห้าร้อย เพื่อที่จะได้เป็นสิบเหรียญนะ แลกตั๋วสองใบ อ้าว มีดราก้อนบอล ดราก้อนบอลช่วยอะไรกูได้มั่ง Legend โอ้โห เรนจิ จบเลยครับ อืม ดราก้อนบอลมาเพื่อ โอเคนะครับ เดี๋ยว พอละ นอกรอบผมก็จะเปิดไหมวะ มา แลกครับ เอาเหรียญมาแลกตั๋ว ซึ่งตั๋วแม่งก็ตั๋วเกลือ โอ <laughs> เค มา ได้มาสองใบเนาะ นี่เลย ใบแรกครับ เรทเท่าไหร่วะ ห้าเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง รู้สึกจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า ใช่ มาครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกให้กูไหม
おめえはオラに
ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าหลอก เออ มาดักมา คุณถึงจะเชื่อ ไม่มา
オラの全力
โอ้โห ดูดิ มัน เกลือมากเลยนะ คลิปเนี้ยผมอะ
このフリーザが。
คือแม่ง โอ้โกจิต้า คือแม้แต่ Sparking ไม่ใช่ Sparking Legend Limited ธรรมดา แม่งก็ไม่มาเว้ย ประเด็นอะ เอาโอเคครับ สุดท้ายแล้วครับ ท้ายสุด
おめえはオラに
โอ้ย มัน มันดู เกลือจริงจังมาก บาดักออก เอ้ย ไม่ออก
くぞ。
อ่า ขึ้นเตา เกลือมากนะ แล้วผมก็มั่นใจว่าสเต็ปนี้ก็ไม่น่าจะได้นะ อืม
俺と魔人ブウは。
นั่นแหละ โอเคนะครับ จบกันไปแล้วสำหรับการเปิดตู้กาชา โกคูสาม กับเบจิต้าสอง นะครับ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> คือไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะ แม้แต่ แอล เอฟ ข้างตู้มันก็ไม่ออกนะ ไม่รู้มันบั๊กหรือมันยังไงนะ โอเคนะครับ ใครที่สุ่มตู้นี้ไปหรือเกลือเหมือนผมเม้นไม่ได้ หรือใครดวงดีเปิดออก ออกกี่ตัวก็เม้นไม่ได้ แต่อย่าโกหกนะ ใครโกหกนะ ขิงแล้วโกหกเนี่ย ขอให้เปิดห้าปีไม่ออก เออ แช่งเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ